ว่าอาจารย์ได้อะไรทำกินนี่ จุดถ่านนี่
หนู หนู
ฮะ
หมักหนู หมักตะไคร้ หมักกระเทียม
เออ โอ้ อาจารย์ได้หนูแล้วพี่น้องนี่
หนู หนูตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้ อันนี้หมักอะไรนะ ตะไคร้
ตะไคร้
กระเทียม กระเทียม ข่า โอ้ ตำเข้ากันใช่ไหม
เข้ากัน
โอ้ แล้วก็หมักด้วยเครื่องปรุงเนาะอาจารย์เนาะ
เครื่องปรุง
โอ้ ไหน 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 อาจารย์แกจุดเตาอยู่นะพี่น้องนี่ รอนี่ รอย่างเนาะ ก็นี่ที่ย่างเราก็อยู่ใต้นี่นี่ โอ้ โอ้ หนูอ้วนนะนี่ อาจารย์เนาะ โอ้ หนูอ้วนมากเลย เดี๋ยวหมักให้มันเข้ากันก่อนนะอาจารย์เนาะ โอ้ เดี๋ยวรอถ่านเรา เดี๋ยวรอถ่านเราได้ที่ก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
เอาได้ที่ก่อน ปิดก่อน
โอ้ นี่พี่น้อง ก็เราเอาลงเตาแล้วนะพี่น้องเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
โอ้โห ใหญ่มากเลยนี่ จะเต็มไอ้นี่นะพี่น้อง นี่จะเต็มที่ย่างนะ อาจารย์ไม่หนีบบ่ ไหนพลิกให้ดูหน่อยอาจารย์ เฮ้ พลิกดูให้หน่อย เออ กำ พลิกให้ดูหน่อย โอ้โห พี่น้องดูดิ ตัวใหญ่ขนาดไหนนี่ ดูวะ จะเต็มเตาเนาะอาจารย์เนาะ โอ้ ดูพี่น้อง หนูตัวใหญ่มาก อ้วนด้วย โอ้ หอมอ่ะอาจารย์นะ โอ้ ดูพี่น้อง หนูใหญ่มากเลยนะอาจารย์เนาะ
ใหญ่จริงๆ
โอ้ ใหญ่มากเลยนะ ดูดิพี่น้อง
ได้ขึ้นกระทะ
เออ โอ้ ย่างกำลังสวยพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่จริงๆ นะพี่น้อง โอ้ อ้วนด้วยนะอาจารย์เนาะ โอ้ นี่เราก็จะเอาน้ำหมัก น้ำหมักที่เราหมักเนาะอาจารย์เนาะ แล้วก็เอามาราดช่วงให้ผิวมันชุ่มฉ่ำ แล้วก็ให้เครื่องมันเข้ากับเนื้อหนูเราเต็มที่นะพี่น้อง ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อ๋อ นี่นะครับพี่น้อง นี่ราดไปอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวพอเขาแห้ง น้ำมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อของหนูนะพี่น้องนี่ โอ้ พี่น้อง โอ้ อาจารย์ต่อไม่ธรรมดานะพี่น้องนี่ สูตรนี้
หอมจัง
โอ้ อ่ะ
เอา ไอ้เก่งอีกแล้ว
โอ้ ต้องพิถีพิถันหน่อยเนาะ หนูเรานี่ พี่น้อง เพราะว่าเราย่างนะพี่น้อง นานๆทีกินบรรยากาศหน้าหนาวเนาะอาจารย์เนาะ
หนาว
หาไม่ได้แล้วครับ บรรยากาศแบบนี้ แถวบ้านเราครับ บ้านนอกนี่ ดูดาวด้วยพี่น้องนี่ โอ้ ดาวเห็นไหมครับพี่น้อง เห็นดาวไหม โอ้
อาจจะหนังมันนิดเดียวเอง อย่างนี้แหละ หนังมันนี่แหละ
ว่า
เออ
อ่ะ
ก็เราลืม
อ๋อ ฝั่งนี้เป็นฝั่งหนัง ฝั่งหนังมันนะพี่น้องนี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ
เออ
แล้วไอ้ฝั่งหนึ่งอะ ให้ดูดิ โอ้ย ฝั่งนี้สวยพี่น้อง ฝั่งท้องมันเนาะ โอ้ สวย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  โอเค โอ้ มันดำแล้วอาจารย์นี่ สุกแล้วมั้งเนาะ
สุกแล้ว
อ่ะ
สุกแล้ว
สุกแล้วใช่ไหมอาจารย์
สุกแล้ว
เอาครับ โอเค พี่น้องมันสุกแล้วนะนี่ โอ้ โอ้ ไหน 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 หนังมันหลุดนี่
เออ หนังหลุดเนี่ย หนังมันบาง
โอ้โห
ร้อน
หนังมันน่าจะอร่อยนะพี่น้อง เพราะว่าย่างเนาะ ร้อนบ่อาจารย์
ใส่จานเลยนะครับพี่น้อง ร้อน
มันร้อนนะพี่น้อง
เออ เรียบร้อย โอ้ น่ารับประทานจริง
ๆ โอ้โห พี่น้อง มันก็ เดี๋ยวดูข้างหลังนะ โอ้ ไม่ไหม้หรอกเนาะอาจารย์เนอะ ก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละ
อาจารย์ชิมให้หน่อย เออ สูตรหมัก เป็นไง โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง
อร่อยมาก
อาจารย์บอกว่าอะไรบ้างเลย ขอชิมหน่อยนะ ขอชิมด้วยนะครับพี่น้องนี่ อันนี้เป็นหนังมันนะพี่น้องนี่
เออ หนัง
พี่น้อง มันมีกลิ่นตะไคร้เนาะอาจารย์เนาะ อู้ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เยี่ยม ไป นำลาพี่น้อง พี่น้อง อาจารย์
พี่น้อง
โอเค
เออ นะ